ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Wave 125i ครับหรือว่า Wave 125 LED นะครับ วันนี้ครับติดตั้งกับไฟหรี่เลี้ยวครับด้านหน้า 4 ดวงครับแล้วก็ด้านหลัง 2 ดวงครับด้านหน้า 4 ด้านหลัง 2นะครับแล้วก็สวิตช์ไฟผ่าหมากตัวนี้นะครับ ครับเปิดกุญแจครับก็สามารถใช้งานได้เลยครับ นี่คือสวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ
If you found the one, you should never give her up.
กดเลี้ยว ซ้ายก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายปกตินะครับ แต่ถ้าเราเปิดเลี้ยวซ้ายอยู่แล้วเราดันไปขวาจะ
I think it's the way life changes when in love, yeah.
เป็นไฟผ่าหมากนะ ครับ
I surround my soul with the positivity.
ครับกดตรงกลางเพื่อปิดครับ
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
กดเลี้ยว ขวาอยู่ เพื่อเลี้ยวซ้ายก็จะ เป็นไฟผ่าหมากเหมือน กันนะครับ
These days I don't worry about much.
จะเลี้ยว ขวาก็เปิดขวาครับจะเลี้ยวซ้าย
I think we
กดปิดก่อนครับแล้ว ก็เปิดซ้ายครับ
I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go.
โอเคครับเดี๋ยวมาดูการ
So tell me who you love, baby.
ทำงาน ของไฟหรี่เลี้ยวนะครับ ก็คือเปิดกุญแจมาครับติดไปเลยครับติดเป็นไฟ
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself
หรี่เลยนะครับเปิดกุญแจปุ๊บติดเลยนะครับก็เมื่อเปิดไฟเลี้ยวครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ
Breathe slow, baby.
ตรงนี้ทำ 4ดวงครับด้านหน้านะครับ ซึ่งของเดิมจะปกติจะเป็นแค่ข้างบนนะครับสองข้างนะครับ ที่ทำเพิ่มเป็น4ดวงเลยครับข้างหน้าข้างบนข้างล่างนะครับ พอเลี้ยวขวาครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ เมื่อปิดไฟครับไฟเลี้ยวครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่เหมือนเดิมนะครับ ดูผ่าหมากครับ ผ่าหมากนี่ชัดมาก ติด4ดวงเลยด้านหน้า ครับแล้วก็ด้านหลังครับ โอเคครับก็ สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ